สังขาร วิสังขาร จิตที่ไหวหรือแปรไปโดยธรรมชาติก็ดี จิตที่ไหวหรือแปรไปโดยวิบากกรรมก็ดี ทั้งสองอย่างนี้ ถ้าไหวไปด้วยดีด้วยชอบก็เป็นบุญ ถ้าไหวไปในทางชั่วก็เป็นบาป การไหวนี้จึงมีสองอย่างคือ ไหวอย่างผู้ดีกับไหวอย่างอนาถา ไหวอย่างผู้ดีคือไหวไปในทางดี ทางชอบ เป็นบุญเป็นกุศลก็เป็นสุข ไหวอย่างอนาถา คือไหวไปในทางชั่ว ทางบาป อกุศลก็เป็นทุกข์ เหล่านี้ก็เนื่องมาแต่เรื่องของสังขารทั้งสิ้น อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามคือ วิสังขาร อะไรเป็นตัววิสังขาร ความไม่ไหว ความไม่แปร ความไม่ดับนี่แหละ เป็นตัววิสังขาร สังขารแปรใจของเราไม่แปร สังขารทุกข์ใจของเราไม่ทุกข์ สังขารไม่เที่ยงใจของเราเที่ยง สังขารเป็นอนัตตา ใจของเราไม่เป็นอนัตตา สังขารไม่มีใจครองนั่นแหละ เป็นตัววิสังขาร ท่านพ่อลีธัมมธโร